สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เล้งแต่ว่าน้องไอเขายังไม่มาเลยอะ่ะ เขาไปข้างนอกกับคุณพ่อเขาไปกับป๊าป๊าแต่ว่าเดี๋ยวกำลังเดินทางมามั้งคะไม่รู้จะยังไงเนี่ยกำลังรอดูอยู่ ก็เลยพี่เล้งก็เลยอยู่คนเดียวเนาะ อะไรเงี้ยอ้าว เห็นข้างหลังน้องไออยู่นี่เองไปไหนมา
มาเร็วค่ะ
ไปไหนมาไอมาสวัสดีก่อนสวัสดี
ขับรถกำลังเดินทางมาอยู่
อ๋อ กำลังเดินทางใช่ไหมอ่ะสวยๆเอ้ย เอานี้ได้อะไรมาคุณเล้งเห็นว่ามีอะไรเนี่ย มีอะไรมาโชว์เนี่ยเขามีสติกเกอร์อีกแล้วอะสติกเกอร์สวยๆใสๆทั้งนั้นสวยมากเลยอะดูดิ
เป็นแบบใส
ว้าวเขาบอกเขาจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็มีหลายรูปเลยพร้อมกับบอกคำศัพท์บางตัววันนี้เนาะโอเคไหมไอเลือกว่าคำไหนดีบ้างมาคำไหนบ้างอ่ะเลือกเลย คำแรก
ไอศครีม
คำว่า ice cream นี่เป็นรูปไอติม
ไอ ศครีม
ice cream ice cream แปลว่า
แปลว่า
ไอติมโอเคเนาะอ่ะคำที่สองคำว่าอะไรดีเอ่ยอ่ะไอเลือกเลยเดี๋ยวกูเล้งโชว์ให้ดูก่อน โชว์รูปไอศครีมโหน่ากินไหม
อันนี้ก็
น่ากินมากเลยอ่ะ
มีไอศครีมรูปแมวเหมียว
รูปแมวเหมียวไอศครีมแมวเหมียวด้วยอ่ะคำที่สอง
อันไม่ใช่ไอศครีมรูปกระต่าย
ไอศครีมก็ตายด้วย rabbit ice cream
อ่ะ water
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 water แปลว่าน้ำมันอยู่ในแก้วน้ำอยู่ในแก้ว
น้ำ พูดแก้วก็ถูกแล้วไง
แก้วคือ แก้วน้ำเรียก glass water ไหนลองพูดสิ
Glass water
glass of water
Glass water
โอเคนะโอเคคำที่สามเอาเป็นอะไรเอ่ย ขา
ขากระตุกใช่ไหม
เขาเรียกว่าขาพลิกเส้นพลิกเลยติ๊กเลยเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงว่าเสียงติ๊กขาทำไมอ่ะคำที่สามเอาเลือกเลยคำที่สามใช่ว่าอะไรอ่ะไอเลือกมาคำที่สาม
คำที่สาม
คำว่าอะไรดูซิ ติ๊กตอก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 
เค้ก เค้ก
เค้กเหรอใช่เค้กไหมอ๋อเค้กภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเค้กรูปนี้รูปเค้ก ใช่ไหมรูปสีมันอ่อนมากเลยไม่ค่อยเห็นรูปนี้นะรูปนี้เนาะเค้ก
เค้ก
เค้กก็แปลว่าเค้กคนภาษาไทยเขาเลยทับศัพท์ไปเลยเนาะเค้ก
เค้ก
คำที่สี่
คำที่สี
อ่ะเลือกเอง่เลยคำว่าอะไรดีนะ
มะนาว
อ่ะเลมอนไหนเลมอนเลมอน
มะนาว
เลมอน
มะนาว
ตอนแรกมองทางผ่านนะตอนแรกนึกว่าเป็นแตงโมแต่จริงไม่ใช่น้องไอบอกว่าเป็นมะนาวเลมอนโอเคนะ
มะนาว เลมอน
อ่ะขออีกหนึ่งคำขออีกหนึ่งคำ คำว่าอะไรดีเอ่ย
กระต่าย
มีคำว่ากระต่ายภาษาอังกฤษคือ
Rabbit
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 ไหนลองพูดดังๆสิอยู่ไหนกระต่าย
Rabbit
อันไหนกระต่ายไออ๋อนี่ไงที่อันนี้ใช่ไหม เอ๊ะนี่กระต่ายเหรอ
ใช่มันเห็นแต่หน้า
เอ๊ะใช่เหรอไอมันเหมือนหมีเปล่า
อ๋อปลาวาฬ
ใช่ปลาวาฬหรือเปล่า
อยู่ยุยอยู่ยุยตุ๊กตา จีตุ๊ก
ปลาวาฬภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย จำได้ไหม
Dolphin
Dolphin ปลาโลมา Dolphin ปลาโลมาปลาวาฬเขาเรียกว่า whale
Well
Whale
well ร้อนมาก
แปลว่าปลาวาฬ
ร้อนมาก
โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนแล้วกัน เราร้อนแล้ว
ร้อน
เดี๋ยวเราไปขึ้นมาก็ลืมเปิดพัดลมเฉยเลยมัวแต่อยากอัดคลิปกันนะเนาะใช่ไหม <laughs> มัวแต่อยาก โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวไปนั่งรถกลับแล้วนะคะ
ไอ้น้องไอเขากลับแล้วนะคะ เขา acting เก่งมาก เขาบอกกลับแล้วอะไรเงี้ย